พี่น้องทอดกล้วย อะไรคะยี่ห้าอ๋ออ๋ออ๋อ แล้วค่ะ โอ้ยผลไม้พี่น้อง ผลไม้ค่ะผลไม้เพิ่นขายอยู่ด้วยค่ะเพิ่นบ่แพงเนาะค่ะเพิ่นบ่แพงเพิ่นขายแตงโมแตงไทยเนาะค่ะ พี่น้องอืม จ้าจ้าจ้าเยอะแยะมากมายนะคะเดี๋ยวเดินดูฝั่งโน้นก่อน
เขารู้ว่าแม่จะซื้อเขาไปเรียกแฟนเขา กางเกงสวย
อืม แต่มันตกสีพวกเนี้ย มันไม่เหมือนที่แม่ซื้อ
สีดำสวย
โจะโจะพี่น้องมีเพลงด้วย พี่น้องอันนี้เป็นแก่นคูนค่ะแก่นคูนแล้วก็ปูนแดงปูนขาวแล้วก็อันนี้ควรเรียกอะไรคะฝางบอกคะ
แดง บอกอันนี้สีเสียดจ้า
สีเสียดอันนี้ปูนขาวอันนี้หมากนี่ภู
จ้า อันนี้หมากแห้งอันนี้หมากสดจ้า
ค่ะเดี๋ยวกลับมาค่อยมาอุดหนุนเพื่อนที่ที่ข้านถือค่ะเดี๋ยวยางอีกไกลเนาะค่ะพี่น้อง
ค่ะ
ยางอีกไกลนี่มาหมากค่ะมาหมาก
อันนี้หมากจานละสี่สิบบาทหมากมีรัก
ค่ะมาหมาก อุ้ยเพิ่นขายเสือด้วยพี่น้องมีเสือให้ขายด้วยล่ะ ผู้ใดมีเสือกกเสือกกเสือไหลงามๆเนาะค่ะ เนาะค่ะพี่น้องโอ้ยเสือเพิ่นคืองามแท้พุ่นนะลายเสือลายสาดนะพี่น้อง ลายเสือลายสาดเพิ่นเอาพิงไว้ถักขายเนาะค่ะเอาซ่อนเนาะค่ะ เอาซ่อนเอาซ่อนของเพิ่นอยู่ค่ะพี่น้อง
จะพาไปคนหน่อย
มีเพลงด้วย มีเพลงด้วยค่ะพี่น้อง มวนมวน
นี่ปะ
อุ้ยเดินชนกัน อกเลยเว้ย ไม่น่าเลยลงรักสาวบางโพ
อุ้ยกางเกงสวย
อืม อืม
แม่เสื้อ
อืมค่ะ ทางนี้เกิบค่ะเกิบเกิบค่ะเกิบ
เหมือนรองเท้าแม่
เกิบใช่ใช่ ใช่ดีเอาไหม
เลือกเลย
สวยค่ะสวยค่ะโอ้ยสวยค่ะพี่น้องสวยค่ะนี่รองเท้าสวยค่ะ
อ่าเลือกเลย
หมวกจ้าหมวกหมวกสวยๆจ้า หมวกจ้าหมวกจ้า สีนี่ก็งามค่ะพี่น้อง
ห้าสิบบาทลูกมองละห้าสิบบาท
ค่ะหมวกคนสวยเนาะค่ะ พี่น้อง Chanisara มาพอกองเขาเนาะค่ะกองเขาหน่วยงามงามนะ
เบิ่งได้จ้าจับได้จ้าไม่ซื้อไม่เป็นไรจับได้บีบได้จ้า
จับได้บีบได้ว่าสันพี่น้องปาดอ่อนซ่อนกองเขาไว้เนาะค่ะ
งามครับไปในร้ายครับงามครับ
ไว้เนาะค่ะโอ้ยก็ย้อนแสงแท้มาติบเขาไว้เนาะค่ะพี่น้อง
ครับงามแสงหมดครับเออแล้วมันใช้ยังได้เบียดกันเลยครับ
ค่ะพี่น้องกองเขาไว้เนาะ แก้มใสดิ แสงไหม
เดียวแล้วครับ
หวดเนาะค่ะหวดงานฝีมือด้วยค่ะพี่น้องงานฝีมือค่ะหวดเนาะค่ะหวด หวดหนึ่งข้าวเหนียวเนาะค่ะพี่น้อง
เบิ่งก่อนนะแม่เด้อเบิ่งว่าตามได้ครับ
แก้มอันนี้ ว่านสีทิศ หนูนะบ้านสีทิศเลยมีดอกสวยๆสีแดงๆ นี่ บึงเพลิดเพลินอยู่เนาะค่ะพี่น้อง มีต้นมะม่วงสายพันธุ์ต่างๆเนาะค่ะ มะม่วงสายพันธุ์ต่างๆทั้งที่นี่มะฮอดมะละมุดละมิดเนาะค่ะ เย็นดีค่ะทั้งนี้ มะพร้าว เราไปปลูกอยู่นั่นแล้วเนาะ หนูถ้าแม่ซื้อมะพร้าวหนูจะแบกกลับไปให้แม่ได้ไหมไม่เอาหรอมะพร้าวอ่ะอยากได้มะพร้าวอ่ะ พี่น้อง Chanisara เดินผ่านตรงนี้นะคะอ่าไม่แน่ใจว่ามังมังมังคุดเขียนอย่างนี้เนาะค่ะมังคุด ค่ะมังคุดค่ะ มันเขียนป้ายมังคุดนะคะฟออุตอคุดว่าสัน